สวัสดีครับ ผมเพลงรบ ฐิติกุลดิลก ล่ามภาษามือประจำสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD ครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาคนไทยโอนเงินหรือจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่า 200% จากการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนี้นะครับทำให้คนที่ไม่สามารถปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี และกลโกงใหม่ๆของโจร ต้องตกเป็นเหยื่อจากภัยทางการเงินที่เข้ามาถึงตัวได้อย่างง่ายกว่าเดิม ผู้พิการทางการได้ยินเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อทางการหลอกลวง ธนาคารแห่งประเทศไทยห่วงใยและฝากมาเตือนภัยทางการเงิน ที่พบบ่อยมีอยู่ 3 รูปแบบครับ คือ ฟิชชิ่ง แชร์ลูกโซ่ และบัญชีม้า ฟิชชิ่งเป็นภัยที่พบมากในช่วงที่ผ่านมาครับ โดยโจรจะหลอกให้เรากดลิงก์และเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปสวมรอย วิธีการคือโจรจะโทรมาหรือส่งข้อความทางโทรศัพท์ LINE หรืออีเมล สร้างเรื่องหลอกลวงเหยื่อนะครับ แอบอ้างว่าตัวเองเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย สถาบันการเงิน หน่วยงานราชการ ตำรวจ ไปรษณีย์ไทย หรือคนที่มีชื่อเสียง เพื่อให้เราตกใจหรือหลงเชื่อ แล้วรีบกดลิงก์ไปกรอกข้อมูลครับ ลิงก์เหล่านี้นะครับจะนำไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่ทำได้ใกล้เคียงของจริงมากๆ และถ้าเราหลงเชื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปในเว็บไซต์ปลอมเหล่านั้น โจรก็จะนำข้อมูลส่วนตัว และอาจได้ข้อมูลทางการเงินของเราไปด้วย ครั้งต่อไปที่เราได้รับโทรศัพท์หรือข้อความแบบนี้ สังเกตดีๆก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือไม่ อย่าเชื่อ อย่ากดลิงก์ และหากไม่แน่ใจนะครับ ให้ติดต่อสอบถามไปที่หน่วยงานที่ถูกอ้างถึงโดยตรง ใครๆก็อยากรวยการลงทุนให้เงินงอกเงยเร็วๆนะครับ และนี่เป็นหนึ่งช่องโหว่ให้โจรใช้มุกนี้มาหลอกเราได้ ถ้ามีใครมาชวนเราลงทุนโดยบอกว่าไม่มีความเสี่ยง และจะได้รับผลตอบแทนสูงมากในระยะเวลาไม่นาน ให้ระวังไว้นะครับ เพราะอาจจะเจอภัยทางการเงินที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่จะนำเงินจากสมาชิกใหม่มาหมุนจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้สมาชิกที่สมัครก่อนหน้าทำให้ช่วงแรกๆสมาชิกได้ผลตอบแทนที่ดีครับ สม่ำเสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหาสมาชิกใหม่ได้ยากขึ้น การหมุนเงินก็เริ่มมีปัญหา ต้องผัดผ่อนจนสุดท้ายก็อาจจะปิดกิจการและหลบหนีไปครับ ทิ้งให้สมาชิกที่นำเงินมาลงทุนไว้ ถ้าโชคดีอาจได้รับเงินคืนบางส่วน แต่หลายคนก็ไม่ได้เงินคืนเลย ปัจจุบันมุกแชร์ลูกโซ่มาทั้งในแบบชวนออมเงิน ลงทุน ลงทุนหุ้น ลงทุนทอง ลงทุนกิจการ รวมถึงลงทุนในคริปโตเคอเรนซีทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง หากสนใจจะลงทุนด้านใดควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตาโตกับผลตอบแทนที่เหลือเชื่อ เพราะสุดท้ายแทนที่จะได้เงินอาจกลายเป็นเสียเงินได้ ภัยทางการเงินสุดท้ายที่เห็นในข่าวบ่อยๆนะครับคือการรับจ้างเปิดบัญชี หรือซื้อขายบัญชีเงินฝากพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้โอนเงินได้ หรือบางคนอาจถูกหลอกเอาข้อมูลไปเปิดบัญชี เพื่อนำไปเป็นบัญชีม้า บัญชีม้าหมายถึงบัญชีเงินฝากในชื่อของคนอื่นที่ถูกคนร้ายนำมาใช้รับและโอนเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด เกี่ยวกับการพนัน ฉ้อโกง ฟอกเงิน และยาเสพติด เพื่อไม่ให้มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงตัวเองนั่นเองครับ ดังนั้นทุกคนจึงไม่ควรรับจ้างเปิดบัญชีหรือขายบัญชีตัวเอง หรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากของเรานะครับ ได้ไม่คุ้มเสีย หากเรามีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีที่โจรเอาไปใช้กระทำความผิด เราอาจติดร่างแหถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ฐานเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนการกระทำความผิดนั้นด้วยนะครับ แต่หากเราเป็นผู้เสียหายโดนหลอกให้เปิดบัญชี หรือโดนขโมยข้อมูลไปเปิดบัญชี แจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com หรือสามารถโทรสายด่วน 1441 ครับ เทคโนโลยีทำให้เราโอนเงินง่าย จ่ายเงินสะดวก แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงของโจรที่หวังจะเข้ามาเอาเปรียบ จากความไม่รู้ของเราด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ